โปรแกรมพร้อมทำงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่แห่งความก้าวไกล ด้านเทคโนโลยีการศึกษา เติมปัญญาด้วยเทคโนโลยี กับโครงการ One Tablet PC per Child โครงการที่ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดของรัฐบาล โดยการนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาการศึกษาของประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ในระดับศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการเตรียมความพร้อมสู่การก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 เพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล เทคโนโลยีต่างๆ รอบตัวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแห่งเทคโนโลยีได้อย่างมีคุณภาพนั้นจำเป็นต้องรู้จักวิถีของเทคโนโลยี รู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมให้มากที่สุด ดังนั้น การปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้ตั้งแต่ในวัยที่สามารถเรียนรู้และจดจำได้อย่างรวดเร็ว และสมองมีการสนองตอบอย่างเหมาะสม เช่นเด็กในวัย 6-7 ปีหรือนักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะทำให้เด็กมีสมาธิจดจ่อกับการเรียนรู้และมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการปลูกฝังการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด แท็บเล็ต PC ไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาสาระได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถฝึกทักษะต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งการอ่าน การเขียน การวาด การคำนวณ และกระบวนการคิดผ่านเทคโนโลยี รวมทั้งสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง โดยไม่จำกัดเวลาและสถานที่ ภายในแท็บเล็ต PC บรรจุบทเรียนไว้ในสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และสังคมศึกษา ยังมีอีบุ๊กให้เด็กๆได้เรียนรู้ มัลติมีเดีย และแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย ที่สามารถบรรจุหลักสูตรใหม่ได้ตลอดเวลา จึงเรียกได้ว่า แท็บเล็ต PC คือเครื่องมือแห่งการสร้างสรรค์การศึกษาในสหัสวรรษใหม่อย่างแท้จริง One Tablet PC per Child โครงการที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการศึกษาไทย โครงการที่ไม่แบ่งแยกเพศ ภาษา ศาสนา ชาติพันธุ์ และยากดีมีจน ไม่ว่าในเมืองหรือชนบท เด็กนักเรียนชั้นประถมปีที่ 1 ทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย จะได้แท็บเล็ต PC ใช้ทั่วกัน ไม่ว่าจะอยู่ในเมือง ชนบทบนเขา ชายแดนห่างไกล หรือหมู่เกาะในทะเล จากนี้ไปเด็กป.1 ของไทยจะใกล้กันมากขึ้น และมีโอกาสในการพัฒนาการศึกษาได้เท่าเทียมกันทั่วประเทศ นี่คือก้าวแรกและเป็นย่างก้าวสำคัญของการพัฒนาที่จะเติมปัญญาด้วยเทคโนโลยีด้วยแท็บเล็ต PC เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเยาวชนไทยให้ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆ อย่างไรก็ตามแท็บเล็ต PC ไม่ใช่เครื่องมือทางการศึกษาที่จะทดแทนครู หากแต่ครูป.1 คือหัวใจสำคัญของโครงการที่จะบ่มเพาะหน่ออ่อนที่จะเติบโตขึ้นเป็นกำลังของชาติ ครูจะเป็นผู้วางรากฐานความรู้ ความคิด รวมไปถึงคุณธรรม จริยธรรมอันดีให้กับเด็กๆ นอกจากนี้ ครูป.1 ยังมีความใกล้ชิดกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ทำให้การสื่อสารความเข้าใจ การผสานความร่วมมือกันระหว่างครูและผู้ปกครองเกิดขึ้นได้ง่าย เป็นการช่วยส่งเสริมให้เด็กเกิดการพัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากวันนี้ไป ประวัติศาสตร์ของการศึกษาไทย พร้อมที่จะเปิดออกสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด พร้อมที่จะเติมปัญญาด้วยเทคโนโลยี และพร้อมที่จะจารึกความสำเร็จว่า เด็กนักเรียนชั้นป.1 จะมีแท็บเล็ต PC ใช้ เพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพของตนเอง และพร้อมที่จะเปิดประตูก้าวไปสู่การเป็นผู้นำอาเซียนต่อไป